สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาต้มขาหมูกาขาหมูปะโลหรือว่าขาหมูคากิกา มาดูวิธีทำกันเลยนะคะมีส่วนประกอบ นี่ค่ะ
พริกไทยดำกระเทียมรากผักชี น้ำตาลปี๊บ แล้ว ขาดไม่ได้กระนอค่ะอันนี้เครื่องปะโล้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีทำกันเลยนะคะอันนี้ สูตรทำกินเองนะคะ ใส่หมูไปเลยนะคะใส่น้ำเยอะๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้มเยอะเลยค่ะ ใส่น้ำไปเลยเต็มหม้อเลยค่ะ ใส่เกลือ1 ช้อน ใส่กระเทียม ใส่ซีอิ๊วดำไปค่ะ ซีอิ๊วดำไม่ค่อยดำเลย
อันนี้ยัง น้ำตาลปี๊บแล้วก็ กระนอนะคะอย่าเพิ่งใส่นะคะแค่ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาใส่ค่ะ
ใส่น้ำตาลไปนะคะใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วก็ ต้มอยู่อย่างนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็มาดูนะคะว่าจะได้ เดี๋ยว จะมาเล่ว่าต้มขาหมูคากิเป็นยัง เหมือนปลาโลนะคะต้มปลาโล พอน้ำแห้งขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ใส่กระนอไปเลยนะคะ แล้วปิดฝาต่อค่ะ
อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต้มขาหมูปะโลค่ะอันนี้เวลา ใกล้ๆจะต้มหมกนะคะแล้วก็มาใส่ตอนที่ตักเสิร์ฟค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต้มขาหมูค่ะ อันนี้ต้มไก่ไก่หนกนะคะ จะต้มไก่ไก่หนกเลยตักเสิร์ฟค่ะ อันนี้ซื้อหมูมาประมาณ60 บาทนะคะเมื่อวานแล้วก็ ต้มได้2ถ้วยค่ะอันนี้ให้เพื่อนบ้าน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ ใช้รากผักชีกระเทียม น้ำกระเทียมดองค่ะ อันนี้สูตรตำกินเองนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ มาค่ะมากินขาหมูกัน ไม่ได้กินบ่อยนะคะ อันนี้นานๆครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ